ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์พักกายพักใจกับเรา พันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ พระเจ้าปรารถนาที่จะอยู่ท่ามกลางเรา ขณะที่เราเข้าสู่การใคร่ครวญ ให้เราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายที่สุด ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆในวันนี้ลง และผ่อนความตึงเครียดในร่างกายให้คลายลง มาเถิด มาในแบบที่คุณเป็น เข้ามาฟังพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือสถานที่แห่งการสงบนิ่งต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า ให้พระองค์เติมคุณด้วยการสถิตอัศจรรย์ และความรักอันไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์ พระบิดาบนสวรรค์ ในฐานะลูกของพระองค์และต่อพระพักตร์พระองค์ เราเข้ามาด้วยความถ่อมใจและมั่นใจด้วยเช่นกัน ขอบพระคุณพระองค์ที่เราสามารถเข้ามาพักอยู่ภายใต้ร่มปีกของพระองค์ อยู่ที่นี่ในที่ลึกลับแห่งการทรงสถิตของพระองค์ เราจึงก้มกราบเทิดทูน และนมัสการพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าปฐมกาลบทที่3ข้อที่8กล่าวว่า เวลาเย็นวันนั้น เขาทั้งสองได้ยินเสียงพระยาเวห์พระเจ้าเสด็จดำเนินอยู่ในสวน ชายนั้นกับภรรยาของเขาก็ซ่อนตัวอยู่ในหมู่ต้นไม้กลางสวน ให้พ้นจากพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าหากคุณได้ยินเสียงของพระเจ้าแห่งจักรวาลที่เสด็จดำเนินไปทั่วโลก คุณคิดว่าเสียงนั้นจะเป็นอย่างไร พระธรรมปฐมกาลบทแรกๆเล่าอย่างง่ายๆว่า พระองค์เสด็จดำเนินอยู่ในสวน และนั่นทำให้เราคิดว่า นั่นคือกิจวัตรที่พระเจ้าทรงกระทำเป็นประจำ สวนเอเดนไม่ใช่แค่สวรรค์อันเขียวชอุ่ม แต่มันคือสถานที่ที่พระเจ้าประทับอยู่ท่ามกลางมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้าง พวกเขาเองก็รู้ด้วยว่าพระเจ้าทรงอยู่ที่นั่นกับพวกเขา แต่สิ่งที่พิเศษสุดจริงๆก็คือ ไม่ใช่ความคิดของมนุษย์ที่จะทูลเชิญให้พระองค์ประทับที่นั่น แต่พระเจ้าทรงเลือกเข้ามาอยู่ใกล้ชิดมนุษย์ เพราะพระองค์ทรงต้องการทำเช่นนั้น พระเจ้าทรงต้องการอยู่กับพวกเขา พระองค์ไม่จำเป็นจะต้องทำเช่นนั้นก็ได้ เพราะพระองค์ไม่ได้เหงา แต่ทรงพอพระทัยจริงๆ ที่จะใช้เวลากับผู้ที่พระองค์ทรงสร้าง คุณเคยหยุดคิดหรือไม่ว่า พระเจ้าทรงพอพระทัยที่จะอยู่กับคุณมากขนาดไหน ทรงเดินไปกับคุณผ่านเหตุการณ์ต่างๆในแต่ละวันไปด้วยกัน และฟังคุณเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้พระองค์ฟัง คุณคือการทรงสร้างพิเศษของพระเจ้า ถูกสร้างขึ้นมาตามพระฉายของพระองค์ และพระองค์พอพระทัยที่จะอยู่กับคุณ มาเถิด เข้ามาใช้เวลากับพระผู้สร้างคุณในค่ำคืนนี้ พระองค์ทรงพอพระทัยที่คุณเข้ามาใกล้พระองค์ ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ ผ่อนคลายความตึงเครียด การทรงสถิตของพระเจ้า คือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็มจากการสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดา ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเดินในเส้นทางชีวิตไปพร้อมกับเรา พระองค์ทรงสัญญาไว้เช่นนั้น เราจะเดินจูงมือกลับบ้านด้วยกันสู่นิรันดร์กาลข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดทรงสำแดงให้เห็นถึงสิ่งใดก็ตามในชีวิตเรา ที่ขัดขวางเราไม่ให้เข้ามาใกล้พระองค์ และไม่ให้เราใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างมีสันติสุขในการทรงสถิตของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงปรารถนาเข้ามาใกล้ชิดเรา และนั่นคือความปรารถนาของเราด้วยเช่นเดียวกัน ผู้เขียนสดุดีบทที่149ข้อ1และ4กล่าวว่า สรรเสริญพระยาเวห์ จงร้องเพลงบทใหม่ถวายพระยาเวห์ ร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ในที่ชุมนุมของผู้จงรักภักดี เพราะพระยาเวห์ทรงปรีดีในประชากรของพระองค์ ให้เราจบลงด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเตือนเราอีกครั้งว่า พระองค์ทรงยินดีในประชากรของพระองค์ ในตัวเรา ขอทรงให้อภัยเราที่เราคิดว่าเราไม่ใช่คนสำคัญอะไร แต่ที่จริงแล้วพระองค์ทรงออกแบบเรา และสร้างเราขึ้นด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง เราทอมใจลง และอัศจรรย์ใจที่พระองค์ทรงรักที่จะอยู่กับเรา เรารักที่จะอยู่กับพระองค์ด้วยเช่นเดียวกัน ขอทรงช่วยเราให้อยู่ใกล้ชิดกับพระองค์ตลอดวันพรุ่งนี้ด้วยเถิด อธิษฐานขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน